สวัสดี FC ของ E-FARM LAMPHUN วันนี้พา FC เข้าสวนนะครับ เรามาตัดใบตองกันนะ <laughs> หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเรามาตัดใบตองไปทำอะไรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลงไหลในกลิ่นของใบตอง <laughs> วันนี้เราจะพามาทำอะไรกินกันในช่วงเช้านะฮะ ไปดูกัน เราแอบไปหยิบแหของเสี่ยแบ็กมานะ เผอิญของ E-FARM เนี่ยมันพังไปละ ก็เลยแอบไปหยิบของเสี่ยแบ็กมา ฉัตรชัยฟาร์ม วันนี้เราจะเหวี่ยงแหปลาเอามาทำอะไร ที่ฟาร์มของเรานะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเราอุดมสมบูรณ์ <laughs> คือไม่อดตายถ้าหากว่าเราทำนะฮะ แม้ไม่มีเงินเดือนก็อยู่ได้ เพราะว่าเราปลูกแล้วก็เราเลี้ยงเอาไว้กินเองนะ